เสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายเพ้อหาเนี่ยครับจะมีอยู่ สอง เรื่องนะครับ อย่างแรกเลยเป็นเสน่ห์ไปทางด้าน passion ก็คือว่าพอเขาเห็นรูปทรง รูปร่าง หน้าอกหน้าใจ หุ่นเหินอะไรแบบนี้นะครับ ผู้ชายบางคนก็จะบอก โอ้โห คนนี้หุ่นดินระเบิดนะนะฮะ อันนี้มาจาก image ล้วนๆแต่มันจะไปกระตุ้น passion ที่มันออกไปทางด้าน sexual แต่สำคัญต้องมี อีกที่สองครับ intimacy อีกอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าชีวิตเหมือนกับเรา ฟังเพลงเหมือนเราอะไรเหมือนเราไปทำกิจกรรมอะไรเหมือนเราแล้วก็ยิ้มแย้มหัวเราะกันภาพจำที่ผูกใจอันนี้เรียก intimacy เป็นเสน่ห์แบบที่สองนะครับต้องใช้ผสมกัน ดังนั้นถ้าใครผสมเข้าไปได้เนี่ยคนจะรู้สึกว่าคุณแบบ อยากอยู่ใกล้ๆจังเลย แต่แน่นอนมันต้องมีตัวช่วย Passion Plus จากงานวิจัยนะ พอผู้หญิงอายุ สามสิบ ปุ๊บฮอร์โมนเริ่มร่วงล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 งไปชีวิตก็จะเริ่มแบบอึนๆอะไรยังไง หลังจากที่คุณรับเข้าไปจากงานวิจัยบอกว่าไงรู้ไหมหน้าอกหน้าใจกระชับขึ้น น้องสาวกระชับขึ้นถ้าเวลา sexual น้ำหล่อลุ่งน้ำหล่อหล่อลื่นนี่ก็เรียกออกมาเต็มนะครับโอ้โหผู้ชายจะรู้สึกว่าฟินมากเหมือนได้แฟนใหม่นะครับยังทำให้เราอารมณ์ดีหลับลึกไม่เหวี่ยงเวลามีประจำเดือน และสุดท้ายเวลาคุณกุ๊กกิ๊กอยู่กับแฟนเนี่ยนะความ sensitive จะขึ้นไปอีกกิ๊กหนึ่งจากที่รีวิวกลับมาเป็นร้อยๆคนเลย ดังนั้นผู้ชายจะบอกเหมือนได้แฟนใหม่เลย รอช้าอะไรกล่องเดียวชีวิตเปลี่ยน